สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะครับ วี ที Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for you ครับนักลงทุนเทรดสุดปังรับทิปสุดฟิน ใครสนใจรายละเอียดอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างแล้ว เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ
นายชาลส์มิเชล ประธานคณะมนตรียุโรปเปิดเผยว่าผู้นำในกลุ่มสหภาพยุโรปมีมติระงับการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียในสัดส่วนกว่า สองในสาม โดยมีเป้าหมายเพื่อตัดแหล่งการเงินขนาดใหญ่ที่รัสเซียใช้เป็นเครื่องมือในการทำสงครามครับ นอกจากนี้ผู้นำ อี ยู ได้ลงมติเห็นชอบตัดธนาคารสเบอร์แบงก์ซึ่งเป็นธนาคารรายใหญ่ที่สุดของรัสเซียออกจากระบบธุรกรรมการโอนเงินระหว่างประเทศหรือว่าระบบ สวิฟต์ แล้วก็รวมไปถึงการระงับการดำเนินงานของสถานีวิทยุโทรทัศน์ของรัฐบาลรัสเซียอีกสามแห่ง แล้วก็มีการคว่ำบาตรบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำสงครามในยูเครนเพิ่มเติม การลงมติดังกล่าวนะครับมีขึ้นในวันจันทร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น โดยเงื่อนไขภายใต้มติดังกล่าวได้ระบุเอาไว้ว่ารัสเซียยังสามารถขนส่งน้ำมันผ่านทางท่อให้กับทางฮังการี สาธารณรัฐเช็ก และก็ประเทศสโลวาเกีย ซึ่งประเทศเหล่านี้ได้รับการยกเว้นจากมาตรการคว่ำบาตรน้ำมันจากรัสเซียในครั้งนี้ครับ ทั้งนี้การเจรจาเกี่ยวกับการระงับการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียใช้เวลานานเกือบหนึ่งเดือน เนื่องจากสมาชิกบางประเทศของ อี ยู ซึ่งรวมไปถึงฮังการีพยายามจะชะลอการออกมาตรการดังกล่าวโดยให้เหตุผลว่าการระงับการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศเนื่องจากฮังการีไม่สามารถหาน้ำมันจากที่อื่นได้โดยง่ายขณะที่สโลวาเกียและสาธารณรัฐเช็กนะครับก็แสดงความกังวลต่อเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน คือพูดง่ายๆครับจะมีบางประเทศที่มีปัญหากับในส่วนของแผนมาตรการคว่ำบาตรดังกล่าวทางฝั่งของผู้นำหลายๆประเทศก็เลยตกลงอ่ะนั้นเดี๋ยวยอมผ่อนปลนให้ก่อนละกันสามประเทศที่เป็นสมาชิก อี ยู เนี่ยให้สามารถนำเข้าน้ำมันจากทางฝั่งของรัสเซียได้เหมือนเดิมเพราะว่าถ้าอยู่ดีๆปุ๊บปั๊บจะให้เขาไปหาน้ำมันจากแหล่งอื่นเนี่ยมันก็คงจะไม่ทันครับทีนี้เรามาดูข่าวที่นักลงทุนจะต้องจับตาดูในวันนี้ก็จะเป็นข่าวของประธานาธิบดีโจไบเดนกับคุณเจอโรม พาวเวลครับที่เดี๋ยวจะมีการออกมาประชุมกันในคืนนี้ถ้าตรงกับเวลาประเทศไทยคาดว่าน่าจะเป็นในช่วงประมาณตอนเที่ยงคืน สิบห้า นาทีของบ้านเราครับหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเดี๋ยวกระผมจะทำการแจ้งให้นักลงทุนทราบนะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐจะจัดการประชุมร่วมกันกับนายเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐที่ทำเนียบขาวในวันนี้เพื่อหารือกันเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูงสุดในรอบหลายสิบปีซึ่งปัญหาดังกล่าวได้สร้างความไม่พอใจให้กับชาวอเมริกันและก็กำลังนำส่งผลกระทบต่อคะแนนนิยมของประธานาธิบดีโจไบเดนครับ การประชุมระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนและนายพาวเวลถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนับตั้งแต่ประธานาธิบดีไบเดนได้ประกาศเสนอชื่อนายพาวเวลให้ดำรงตำแหน่งประธานเฟดสมัยที่สองโดยประธานาธิบดีไบเดนจะใช้โอกาสนี้เพื่อแสดงความยินดีกับนายพาวเวลที่ได้รับเสียงสนับสนุนอย่างท่วมท้นจากวุฒิสภาสหรัฐในการผ่านมติให้เขาดำรงตำแหน่งประธานเฟดอีกสมัยด้วย เจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวเปิดเผยว่าประธานาธิบดีไบเดนจะหารือกับนายพาเวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐและก็เศรษฐกิจทั่วโลกรวมทั้งหารือเกี่ยวกับประเด็นสำคัญทางเศรษฐกิจซึ่งได้แก่การทำให้อัตราเงินเฟ้อเปลี่ยนผ่านไปสู่ระดับที่มีเสถียรภาพและก็การผลักดันเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างต่อเนื่องเพื่อประโยชน์ของประชาชนวัยทำงานที่ผ่านมานั้นเฟดภายใต้การนำของนายพาวเวลได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับความล่าช้าในการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อโดยการยุติมาตรการฉุกเฉินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและก็การเริ่มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนายพาวเวลได้กล่าวไว้ในงานสัมมนา Future of Everything Festival ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักพิมพ์ Wall Street Journal เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสูงสุดเท่าที่จำเป็นเพื่อควบคุมเงินเฟ้อไม่ให้พุ่งขึ้นรุนแรงจนสร้างความเสียหายต่อรากฐานของเศรษฐกิจครับ ทางด้านของ Fed Watch ทู ของ ซี ไอ บี Group บ่งชี้ว่าปัจจุบันนี้นักลงทุนให้น้ำหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างน้อย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมนโยบายการเงินอีกสองครั้งทั้งในเดือนมิถุนายนแล้วก็กรกฎาคมหลังจากที่เฟดเพิ่งจะทำการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมซึ่งจะนับว่าเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบกว่า ยี่สิบ ปีครับนี่เป็นข่าวที่เราจะต้องจับตามองครับนักลงทุน